เพื่อนดูนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ มดนะครับ จะเริ่มอาการนะครับ แสบร้อนแล้วนะครับ ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ DEAW CHANNEL นะครับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆนะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการกำจัดเพลี้ยนะครับ ในน้อยหน่านะครับที่เราปลูกไว้นะครับ เพื่อนๆนะครับ อาจจะอยากทราบปัญหานะครับวิธีการแก้นะครับนี่ครับ เห็นไหมครับอันนี้คือ เพลี้ยแป้งนะครับ เพลี้ยแป้งนะครับมาจากไหนนะครับก็คือเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับ นี่ครับ จะมาจากมดนะครับเห็นไหมครับ มดตัวนี้นะครับ จะอาศัยกินน้ำหวานนะครับจาก ตูดเพลี้ยนะครับที่ถ่ายออกมาเป็นของเหลวนะครับของเหลวตัวนี้ก็คือจะเป็นพวกน้ำตาลนะครับตัวนี้นะครับเห็นไหมครับตัวนี้นะครับเล็งไว้แล้วนะครับว่า จะกินอร่อยอร่อยสักหน่อยนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆนะครับ เจอทุกอันนะครับ ครับเจอทุกอันเลยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือเพลี้ยแป้งนะครับ เห็นไหมครับตัว นะครับตัวสำคัญเลยนะครับเพื่อนๆนี่ตัวสำคัญเลยนะครับ มดนะครับ เห็นไหมครับมดเลยนี่ครับ นี่ในคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาไปดูวิธีการกำจัด ไอ้เจ้า มดนะครับกับเพลี้ยแป้งกันนะครับ ครับแล้วก็มาถึงส่วนประกอบนะครับส่วนผสมนะครับในการกำจัดเพลี้ยนะครับ ใน น้อยหน่านะที่ผลน้อยหน่าของเรานะครับส่วนวิธีการผสมนะครับก็เราก็จะใช้นะครับจะเป็นแฟบนะครับเพื่อนๆนะครับจะเป็นแฟบแอทแทกหรืออะไรก็ได้นะครับยี่ห้อไหนก็ได้นะครับตัวนี้นะครับแค่1ช้อนแค่นั้นผมแค่นั้นเองนะครับ เพราะว่าเวลาเราฉีดเพลี้ยเข้าไปปุ๊บนะครับสารนะครับจาก ผงซักฟอกนะครับตัวนี้มันจะเกิดความร้อนนะครับทำให้เพลี้ยนะครับระคายเคืองนะครับทีนี้เราก็นะครับ นำผงซักฟอกนี้นะครับใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไป นะครับโอ้ย หล่น ครับ ผงซักฟอก1ช้อนนะครับครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะเติมสไลด์เข้าไปนะครับประมาณ1ช้อนนะครับเพื่อนๆ ประมาณ1ช้อน นะครับเราก็ลงไปเลยนะครับ สไลด์ตัวนี้นะครับจะทำปฏิกิริยานะครับกับ ผงซักฟอกนะครับทำให้นะครับ มดนะครับแล้วก็เพลี้ยแป้งนะครับ จะเกิดอาการนะครับระคายเคืองนะครับแล้วก็มดก็จะไม่ชอบแล้วก็จะหนีไปนะครับส่วนแป้งเพลี้ยแป้งนะครับก็จะตายไปนะครับ แล้วก็สูตรเด็ดนะครับเราก็จะเติมตัวนี้ไปด้วยนะครับไฮเตอร์นะครับจะเป็นไฮเตอร์ซักผ้าขาวก็ได้ผ้าสีก็ได้นะครับ1ฝานะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ นี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็เติมน้ำนะครับ ครับ หลังจากที่เราเติมน้ำเสร็จนะครับเราก็ปิดฝาเลยนะครับ ปิดฝานะครับแล้วก็ จากนั้นก็เขย่าครับ เขย่านะครับให้ผงซักฟอกนะครับ ให้มันละลายนะครับ ในตัวนี้นะครับส่วนประกอบส่วนผสมนะครับเราสามารถปรับสูตรได้นะครับเพื่อนๆนะครับถ้าเรานะครับ เจอเพลี้ยเยอะนะครับพวกเพลี้ยในมะนาวนะครับเพลี้ยแป้งนะครับมดนะครับตาม พืชผักสวนครัวของเรานะครับเราก็สามารถนะครับปรับ นะครับปริมาณนะครับของผงซักฟอกนะครับแล้วน้ำยาล้างจานนะครับหรือว่าไฮเตอร์นะครับ ปรับ เพิ่มความเข้มข้นขึ้นมาอีกได้นะครับแต่นี่นะครับเรานะครับใช้แค่นะครับนิดเดียวนะไม่เยอะนะครับเราก็ใช้1ป๊อกกี้ก็พอนะครับผมแค่นั้นเองนะครับ จากที่เราผสมนะครับเพื่อนๆนะครับผสมให้มันเข้ากันดีแล้วนะครับจากนั้นนะครับเราก็จะนำไปฉีดนะครับ เพลี้ยนะครับในน้อยหน่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ นี่ครับเราก็มาถึงแล้วนะครับ น้อยหน่านะครับ ที่ โดนเพลี้ยนะครับมดนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ครับ เยอะเลยนะครับมด นะครับแต่อยู่เยอะเลยนะครับเราก็จะฉีดไปเลยนะครับนี่ครับ ครับ เราก็จะฉีดไปเลยนะครับเห็นไหมครับฉีดไล่มดตรงนี้ไปเลย ครับ เพื่อนๆคอยดูสังเกตนะครับ ครับให้เพื่อนดูนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ มดนะครับ จะเริ่มอาการนะครับ แสบร้อนแล้วนะครับ อันนี้เราไม่ได้ทารุณสัตว์นะครับ ก็คือเรา กำจัดเพลี้ยนะครับมดนะครับที่มากินของเรานะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับมดก็จะหนีไปแล้วนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับตัวนี้นะครับ มดเต็มเลยนะครับแล้วก็ น้อยหน่านะครับเห็นไหมครับ จะเป็น เพลี้ยเขาจะถ่ายของเสียออกมานะครับก็จะเป็นคราบดำๆอย่างนี้นะครับเกาะในน้อยหน่าของเรานะครับอันนี้ไม่น่ารับประทานนะครับเราก็กำจัดเลย ฉีดนะครับ ฉีดตรงนี้ ด้วยนะครับ นี่ก็มี ฉีดป้ายนะครับ นะครับ นี่ครับ อันนี้คือเพลี้ยจะถ่ายลงมาเห็นไหมครับ จะถ่ายลงมาเป็นเมือกดำๆอย่างนี้นะครับ นะครับให้เพื่อนดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะมีนะครับ ตรงนี้ เพื่อนเห็นไหมครับ นี่นะครับเริ่มจะมาแล้วนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับมดเลย มาแล้วเราก็ฉีดเลย แค่นี้เองนะครับ ง่ายๆเราก็จะได้กินน้อยหน่านะครับ ที่แสนอร่อยของเราแล้วนะครับ เพื่อนเห็นไหมครับ หายเกลี้ยงเลยนะครับ มด เพื่อนๆเห็นไหมครับนะครับไม่มีมดตรงน้อยหน่าเลยนะครับตรงที่เราฉีดไปนะครับก็จะเริ่มเห็นไหมครับ เริ่มนะครับออกไปหมดแล้วนะครับ นี่เริ่มไปแล้วครับ นะครับดูเลยครับ นี่คือนะครับ วิธีกำจัดมดนะครับและก็เพลี้ย ในน้อยหน่านะครับ วิธีง่ายๆแค่นั้นเองนะครับเพื่อนๆนะครับก็ลองไปทำดูนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า ครับสวัสดีครับ